สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้วัยรุ่นนะ อันนี้วัยรุ่นเลยครับ เก่งมากคนนี้ จะเป็นมือสองสามของ โซนอำเภอบ้านกรวด หรือเป็นมือหนึ่งเลยก็ได้ ก็ว่าได้ อันนี้หมอตาลครับ สวัสดีครับ เฮ้ย มาคนเดียวป่ะ เมียไม่ได้มาด้วยป่ะทำไมอ่ะ ทำงานทำงานอะไร อ๋อ หมอตาลจะขับรถ เทตรงไหน น้องจิกอ๋อไอ้สระนั่นนะ
ข้างปั๊ม
อ๋อข้างปั๊มอ๋อ งานเที่ยวป่ะ นึกว่าจะงานเหมาอู้ เดี๋ยวมาดู เขาเจาะดินแบบ แข็งๆไง กี่เที่ยว พันเที่ยวป่ะ
แรงใหญ่
ฮะ
แรงใหญ่
อ๋อ ข้างๆปั๊มป่ะ ไอ้ที่เขาปักเสาสูงๆป่ะ
ติดกันกลาง
เอากั้นตรงกลางนะ วิ่งไกลเหมือนกันนี่เนาะ วิ่งไกลนี่เนาะ สิบโล
ที่ที่กิโลกว่า
แปดกิโลไปกลับ แปดกิโลไปกลับถือว่าไม่ไกลครับ อันนี้ใครขับอย่าไอ้มอสบอก อันนี้หมอตาลครับ อันนี้ ขาแรงประจำทีมงานเลยมั้งเจ้าฟุโซ่คันนี้ เดี๋ยวมาดูเขาออกตัวจะร้องช้างร้องเลยแหละ รถมีอยู่ประมาณ หกเจ็ด คันครับก็เหมาะสมกับ คันนี้มาก หมายความว่า มันจะพอดีครับจะวนกันพอดีก็คือ อ่าไม่ ไม่อะไร ไม่ต้องคอยนานครับ อากาศร้อนมากครับนี่มันฝนน่าจะตกตกก็ไม่มีปัญหาครับตรงนี้ครับ จะเป็น ดินที่รถไถเกรดแล้วก็วิ่งได้เลยครับ โอ้ เจาะอลังการงานสร้างมาก หมอตาลดัมซิ่ง อากาศมันร้อนครับ แต่ก่อนก็อยู่กับโทหนึ่งครับ งานเที่ยวเขาก็ใส่ประมาณนี้นะในโซนอำเภอบ้านกรวดครับดูเอาเองครับ เขาไม่ได้ใส่ดินเยอะ งานเหมาก็ใส่ไม่เยอะนะเพราะว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มันจะหล่นตามราดยางเขาครับราดยางเขาจะเสียหายแล้วก็น้ำหนัก ก็จะเกิน เขาจะจับเราได้ครับอ๋อ นิดดัมทักไทยแลนด์ครับ สวัสดีครับ อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง ว้าว เริ่มเลย ฮู้ มันต้องร้องฮู้เลย เดี๋ยวเรามาดูดัม ทรัคนิดดัมทรัคไทยแลนด์ครับ อันนี้ย้ายสังกัดมาอยู่เสียทูลครับ เฮียทูลเสียทูลเพิ่มพูนทรัพย์ รถเขาก็ออกมาจากอู่ อู่อะไรวะ อู่อิตานการยางครับเฮ้ยยายา เขาก็เป็นยูทูบเบอร์ครับขับรถไปด้วยแล้วก็ ถ่ายคลิปไปด้วยครับ เป็น เป็นอาชีพเป็นอาชีพเสริมต่อไปก็จะเป็นอาชีพหลัก เพราะว่าตอนนี้เขาก็เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ขนหินครับวันนี้ หินค่อนข้างจะใหญ่ รถไถค่อนข้างจะทำงานลำบากครับ อู้ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างดีกว่า การเจาะหินของเขานี่จะจะสุดยอดนะ ลงไปเลยครับ เราชอบอะไรที่มันท้าทาย โอ้มันจะเป็นแผ่นๆเลยนะ แบบนี้เขาเรียกว่าถอนตอครับ รถไถค่อนข้างจะลำบาก ดันไม่เรียบหรอก เดี๋ยว ตรงนี้แหละมันจะมันจะหยุดได้ไหม ฮะ ใครขับรถไถไอ้เต้ยบ่ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป เอาทำไมอ่ะ พักเที่ยง อ๋อเดี๋ยวพักเที่ยงไปเคยได้บอก ไปเขาบอกว่าพักเที่ยงครับ เที่ยวสุดท้าย